เนื่องจากจำนวนคริสเตียนลดลงตั้งแต่ช่วงปี สองพัน จึงคริสตจักรจำนวนมากได้ปิดทำการ อย่างไรก็ดีตรงกันข้ามกับกระแสนี้ยังมีคริสตจักรแห่งหนึ่งที่กำลังสถาปนาพระวิหารอยู่ทั่วโลกและผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามาหาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผู้อำนวยการคริสตจักรแห่งนี้ได้ไปเยี่ยมธนาคารท้องถิ่นในสหรัฐเพื่อตั้งคริสตจักรย่อยขึ้นที่นั่นเจ้าหน้าที่ธนาคารกล่าวว่าในอเมริกามีโบสถ์เกาหลีมากพออยู่แล้วมันเป็นเรื่องยากที่จะก่อตั้งคริสตจักรของคุณที่นี่ แต่ผู้อำนวยการกล่าวอย่างมั่นใจว่าอีกไม่นานคริสตจักรของเราจะถูกสร้างขึ้นทั่วสหรัฐอเมริกาคริสตจักรอื่นๆต่างก็นมัสการในวันอาทิตย์แต่คริสตจักรแห่งนี้นมัสการในวันเสาร์ เฉพาะคริสตจักรแห่งนี้เท่านั้นที่กินขนมปังและดื่มเหล้าองุ่น ที่เป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูในวันเทศกาลปัสกาคริสตจักรแห่งนี้เชื่อในพระเจ้าพระมารดาเช่นเดียวกับที่เชื่อในพระเจ้าพระบิดาคริสตจักรที่เริ่มต้นจากประเทศเกาหลีแห่งนี้แตกต่างจากคริสตจักรอื่นอย่างสิ้นเชิง ทำไมครับ หากคุณไปคริสตจักรคุณต้องรู้จักคริสตจักรแห่งนี้ วันนี้ผมขอแนะนำสมาคมเผยแพร่ข่าวประเสริฐทั่วโลกคริสตจักรของพระเจ้าให้แก่คุณ สมาคมเผยแพร่ข่าวประเสริฐทั่วโลกคริสตจักรของพระเจ้าถูกก่อตั้งขึ้นประมาณ สี่ร้อย แห่งในทั่วประเทศเกาหลีและคริสตจักรที่เป็นตัวแทนคือพระวิหารเยรูซาเล็มใหม่พันกิโยในประเทศเกาหลีคริสตจักรอยู่ในเกือบทุกเมืองคุณจึงสามารถพบคริสตจักรของพระเจ้าได้ในทุกที่ประวัติศาสตร์ของคริสตจักรของพระเจ้าเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อพระคริสต์พระอันซังโฮงผู้สถาปนาคริสตจักรได้รับบัพติศมาที่นักซอเมืองอินชอนในเกาหลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คริสตจักรของพระเจ้าได้ถูกก่อตั้งขึ้นที่แฮอุนแดเมืองปูซานในเกาหลีในตอนแรกคริสตจักรแห่งนี้ยังเป็นเพียงคริสตจักรบ้านเล็กๆแต่เนื่องจากพวกเขาติดตามพระคัมภีร์เท่านั้นคริสตจักรจึงเติบโตอย่างรวดเร็วตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนเป็นเหตุให้คริสตจักรได้ถูกสถาปนาขึ้นในเมืองใหญ่ๆเกือบทุกประเทศในทั่วโลกคริสตจักรถูกสถาปนาขึ้นแม้กระทั่งในหมู่บ้านเสือตุงในเนปาลซึ่งตั้งอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยที่มีระดับความสูง สี่พัน เมตรเหนือระดับน้ำทะเลทารุมาในบราซิลซึ่งเป็นป่าดิบชื้นอเมซอน阿拉สกาที่อยู่ใกล้อาร์กติกและอูโซยาในอาร์เจนตินาเมืองที่อยู่ทางใต้สุดของโลกมันมีอยู่ในทั่วทุกมุมของหมู่บ้านโลกณปี สองพันยี่สิบสาม คริสตจักรของพระเจ้า เจ็ดพันห้าร้อย แห่งถูกสถาปนาขึ้นใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศมันไม่มากเกินไปที่จะพูดว่าที่นี่ได้กลายเป็นคริสตจักรที่ดวงอาทิตย์ไม่เคยตกคริสตจักรของพระเจ้าสามารถเติบโตเป็นคริสตจักรที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกภายในเวลาอันแสนสั้นได้อย่างไรครับ อาจมีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้คริสตจักรอันเล็กน้อยในประเทศเกาหลีซึ่งถูกก่อตั้งขึ้นไม่ถึง หกสิบ ปีเจริญเติบโตได้อย่างน่าอัศจรรย์ดังเช่นในทุกวันนี้ถ้าเราจะสรุปด้วยคำคำเดียวก็เพราะพวกเขาปฏิบัติตามพระคัมภีร์เท่านั้นครับผมจะบอกคุณเกี่ยวกับเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดในตอนท้ายนะครับในตอนแรกคริสตจักรของพระเจ้านั้นยากจนมากในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีคริสตจักรเพียง สี่ แห่ง และในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีเพียง สิบสาม แห่งในทั่วประเทศคริสตจักรเหล่านั้นต่างก็เป็นคริสตจักรบ้านขนาดเล็กพวกเขาจึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในทุกด้านในสมัยนั้นพระอันซังโฮงผู้สถาปนาคริสตจักรกล่าวด้วยความมั่นใจว่าคริสตจักรของเราจะถูกสถาปนาขึ้นในทั่วโลกอย่างแน่นอน อย่างไรก็ดีแม้แต่สมาชิกของคริสตจักรก็ยังไม่เชื่อถ้อยคำนั้น การที่คริสตจักรจะถูกสร้างขึ้นในทั่วโลกนั้น เป็นเรื่องเหนือจินตนาการสำหรับพวกเขาผู้ที่กำลังนมัสการกันอยู่ในห้องเล็ก หากคุณตกอยู่ในสถานการณ์นั้นคุณจะทำอย่างไรครับ คนส่วนใหญ่จะไม่พยายามเข้าหาผู้คนด้วยหลักคำสอนที่คุ้นเคยหรือครับ อย่างไรก็ดีคริสตจักรของพระเจ้าไม่ได้ยืนอยู่ฝ่ายโลก โดยทั่วไปคริสตจักรจะนมัสการในวันอาทิตย์และเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมใช่ไหมครับ แต่คริสตจักรนี้แตกต่างจากคริสตจักรอื่น คริสตจักรของพระเจ้าถือรักษาวันสะบาโตในทุกวันเสาร์และเทศกาลปัสกาที่ทุกคนทราบในนามว่าอาหารค่ำมื้อสุดท้ายในทุกปี ทำไมครับ นั่นก็เพราะพวกเขานมัสการตามพระคัมภีร์ พิจารณาดูอาคารคริสตจักรของพระเจ้าเหล่านี้ให้ดีนะครับ มองเผินๆดูเหมือนอาคารคริสตจักรไหมครับ ดูไม่ออกใช่ไหมครับ แล้วมีอะไรแตกต่างครับ เพราะไม่มีไม้กางเขน ไม่มีไม้กางเขนให้เห็นในคริสตจักรของพระเจ้าครับ ผู้ที่เยี่ยมเยือนคริสตจักรของพระเจ้าเป็นครั้งแรกมักสงสัยในเรื่องนี้ทำไมคริสตจักรของพระเจ้าจึงไม่ติดตั้งไม้กางเขนครับ ก็เพราะพวกเขาปฏิบัติตามพระคัมภีร์ บางครั้งมีคนพูดว่าคริสตจักรของพระเจ้าก็ควรนมัสการในวันอาทิตย์ด้วยไม่ใช่หรือ เทศกาลปัสกาสำคัญอย่างไร ทำสิ่งที่ทุกคนชอบไม่ดีกว่าหรือ อย่างไรก็ดีคริสตจักรให้สัมภาษณ์กับนิตยสารรายเดือนว่ามาตรฐานในการแยกแยะความดีออกจากความชั่วและความจริงออกจากความเท็จนั้นคือพระคัมภีร์ไม่ใช่ความคิดเห็นของผู้คน คริสตจักรของพระเจ้าเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องตามที่พระคัมภีร์ได้สั่งสอน และในท้ายที่สุดก็ได้พบกับช่วงเวลาของการก้าวกระโดดอันสดใส ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จำนวนคริสตจักรมีเพียง สิบสาม แห่งในทั่วประเทศแต่เริ่มเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด มีสมาชิกลงทะเบียน หนึ่งหมื่น คน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด พวกเขาเริ่มประกาศในสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่น เมื่อถึงปี สองพัน จำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นถึง สามแสน คน บัดนี้การเจริญเติบโตก็เร็วขึ้นอีกนะครับ จาก หนึ่ง ล้านคนในปี สองพันแปด เพิ่มสมาชิก หนึ่ง ล้านคนภายใน ห้า ปี และเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง ล้านคนภายในอีก ห้า ปีและในปี สองพันยี่สิบสาม นี้มีสมาชิกลงทะเบียน สามจุดสาม ล้านคนในทั่วโลก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบสาม จำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยสามสิบ เท่าภายใน สามสิบห้า ปี ซึ่งเทียบเท่ากับจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้น หนึ่งแสน คนต่อ หนึ่ง ปี คริสตจักรที่เคยนมัสการในบ้าน เพราะไม่มีอาคารคริสตจักรนั้น ได้เติบโตขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ คุณยังจำได้ไหมครับว่าผมจะบอกถึงเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดที่ช่วยให้คริสตจักรของพระเจ้าเติบโตได้อย่างรวดเร็วในตอนท้ายของวิดีโอนี้ ถ้าคุณรู้จักคนที่เป็นสมาชิกในคริสตจักรของพระเจ้าก็ลองถามเขาดูนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดในคริสตจักรของพระเจ้า ส่วนใหญ่จะตอบว่าพระเจ้าพระมารดา มันไม่มากเกินไปที่จะพูดว่าคริสตจักรของพระเจ้าคือพระเจ้าพระมารดา พระเจ้าพระมารดาคือคริสตจักรของพระเจ้า พระเจ้าพระมารดาคือสัจธรรมอันโดดเด่นที่สุดของคริสตจักรของพระเจ้า มีบางคนกล่าวว่าวันสะบาโตก็ดีเทศกาลปัสกาก็ดี หากพวกเขาไม่เชื่อ พระเจ้าพระมารดาก็คงจะเจริญเติบโตได้เร็วกว่านี้ ถึงกระนั้นก็ดีคริสตจักรของพระเจ้าเชื่อในพระเจ้าพระมารดา ซึ่งถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์อย่างชัดเจน หากคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระเจ้าพระมารดาโปรดดูวิดีโอด้านบนนะครับ คุณยังจำได้ไหมครับว่าผู้คนทั้งหลายตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริงของคริสตจักรของพระเจ้าเมื่อคริสตจักรดำเนินบนหนทางที่ถูกต้องตามที่พระคัมภีร์ได้สั่งสอน มีคนพูดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะทำตามพระคัมภีร์ ไม่มีใครถือรักษาวันสะบาโตหรือเทศกาลปัสกา มันยากที่จะรักษาวันเหล่านั้นในสมัยนี้ ยอมแพ้จะดีกว่า ผมมีข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่อยากจะอ่านให้คนที่พูดในลักษณะนี้ฟังนะครับ ฝ่ายเปโตรกับยอห์นตอบเขาว่าจำเพาะพระพักตร์พระเจ้า ข้าพเจ้าควรจะเชื่อฟังท่าน หรือควรจะเชื่อฟังพระเจ้า ขอท่านทั้งหลายพิจารณาดู คุณคิดว่าคริสตจักรทุกแห่งก็เหมือนกันหมดหรือครับ มันไม่เป็นเช่นนั้นเลย ทุกวันนี้มีคริสตจักรมากมายนับไม่ถ้วนแต่มีเพียงคริสตจักรเดียวในโลกที่ถือรักษาวันสะบาโต และเทศกาลปัสกาตามคำสั่งสอนในพระคัมภีร์และเชื่อในพระเจ้าพระมารดากับพระเจ้าพระบิดา คริสตจักรแห่งนั้นคือสมาคมเผยแพร่ข่าวประเสริฐทั่วโลกคริสตจักรของพระเจ้า